โอ้ โอ้ นี่นะครับเพื่อน โอ้ โอ้
บอกไอ้คนอธิบายมาอย่างนู้นเพราะอันนั้นอธิบายมาก
สวัสดีนะครับผม
รู้เปล่า
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
เออว่ะ แต่จะไม่รู้นะต้องถามช่างเขามาเหรอ
เดี๋ยววันนี้มาดูทีม ย่ำนาที่ไหนนะ
หันคา
หันคานะครับเป็นทีมช่างแดงดีเซลนะครับผม
ช่างแดง เดี๋ยว
นี่นะครับนี่นะ
วันนี้อย่ามาว่าพี่ชายผมนะ ผมมาเอง เดี๋ยวมาถามผมได้ครับผม
เดี๋ยวถามพี่สัน
ไหนจะเอาอยากรู้ตรงไหนครับ
ผมจะมาดูเครื่องนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอเข้ามาเนี่ยให้ดูรถลากกันนะ
ไม่มีกระเป๋า
ไม่ต้องแอค
ไม่ใช่แล้วผมหนาว
อ๋อหนาวใช่ไหม นี่นะเป็น RT 140นะผมมีไดสตาร์ทด้วยแล้วก็มี ไดชาร์จด้วยใช่ป่ะ
ได้จะชาร์จด้วยครับ
ไดชาร์จด้วยไหน
ชาร์จในตัวเลย
ให้พี่สันลองติดดูนะครับ
นี่ได้ชาร์จเป็นแบบนี้
ไหน
เนี่ยต่อเข้าวินน่องในแบบนี้แล้วก็เอามาวางที่อกแบบนี้
อ๋อ นี่นะครับอันนี้ผมไม่ค่อยรู้นะมีไดชงไดชาร์จอะไรพี่สันเขาถนัดนะครับ
หน้าหลัง หลังอก
นี่เป็นโค้งกระทิงแดงใช่ป่ะวะ
ใช่ใช่
ใช่ดิ กระทิงแดงนะครับ ไหนลองสตาร์ทดิ เว้ย โอ้
เดี๋ยวติด
ทีเดียวติดเลยนะครับ ใส่วิน5 ครึ่งนะครับ
โอ้แต่ว่า มั่วอีกแล้ว
ดับ อ๋อเจ้าของรถ
อ๋อเข้ามาพอดีเลย
พี่สวัสดีครับ
อ้าวแล้วหกเหลี่ยมมันหายไปไหนวะ
นี่นะครับดับเลยสารดับ เดี๋ยวเราจะไปดูขย้ำกันตรงโน้นนะครับเดี๋ยวรออีกสักพักนะครับผม
แบตหมดกลับบ้าน
อัดอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นลำแรกนะครับขึ้นมาจอดมาเปลี่ยน ท่อไอเสียนะครับผมเป็น ตะนกนะครับ141ก็เป็นวง ลายช่าง32หรือ30ครับ32ก็เขาใส่กันใบแค่นี้นะครับ แต่ทำไม
เขาตั้งขึ้นอีก
แต่เขางัดตังขึ้นนะครับ ที่บ้านผมทำไมต้องพิเรนกันไป6ไป7นู่นแหละครับ แล้วก็ นี่นะครับเครื่องอันนี้เครื่องทำโดยช่างแดงนะครับผม แต่ว่าอันนี้เขามาจอด เปลี่ยนท่อไอเสียนะครับยัง เดี๋ยวรอเอาท่อไอเสียไปเชื่อมนะครับผมยังไม่ได้วิ่งนะฮะแล้วก็มีอีก สามคันตรงนู้นนะครับแต่รู้สึกว่าจะวิ่งแรงมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบอร์โทรช่างนะครับ
แต่อย่างวิ่งไล่ตามกันเนี่ยคือมันดูไม่รู้เรื่อง จะยังไงก็ไม่ยังไงยังไง
นี่นะครับผมเบอร์โทรนะครับของช่างแดงดีเซลนะครับ084228นะครับ2620นะครับผม นี่นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็น105นะครับตัวนี้ที่เห็นวิ่งอยู่ไกลนะครับวิ่งจูดเลยนะครับผม เป็นนก141นะครับ แล้วก็ คันโน้นเป็นสยามนะครับผมอันนี้คนขับนะ นี่คนขับคันนี้นะครับ วิ่งกระจุยกระจายนะครับ เมื่อกี้มองอยู่ที่บนห้างนะครับโอ้หวาดเสียวนะครับผม ก็ทำโดยช่างแดงใช่ไหม นี่นะครับเดี๋ยวที่ผมถ่ายเบอร์โทรไปให้ดูนะครับ อย่าพากันมาหลายตูมนะ คันนี้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
มีแคมมีวาล์ว
แคมกับวาล์วแล้วก็ชุดสปริงใช่ไหมชุดสปริงเดิม พี่แดงทำใช่ไหม อันนี้เป็นพี่แดงก็ทำมานะหรือช่างแดงดีเซลนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ยืนดูเรียกว่าโอ้โหวิ่งนะผมเดี๋ยวรอ พวกพี่ๆเขาลงไปย่ำนะครับผมว่า จะโหดร้ายปานไหนนะครับ แล้วก็มีอีก2ตัวนะครับ แล้วก็มีถังเขียวนะครับผม สำหรับตัวเขียวนะครับเห็นช่างแดงว่าเครื่องเดิมนะครับแล้วก็ทำระบบสปริงมานะแล้วได้ทำแคมครับยัง ไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยว ให้ดูระหว่างนี่นะครับ3คันแล้วตัวนี้ครับช่าง
ตัวนี้มีแคม
ตัวนี้มีแคมนะครับ เป็นเครื่องกี่แรงเนี่ย
140
140นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะต้องทักมาถามผมว่าอู่ไหนช่างไหนนะครับ กับผมถ่ายให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับเป็น นี่นะครับช่างแดงนะครับผม อันนี้เป็น สยามนะครับ โอ้ อ้าวไม่ยกไปแล้ว นี่นะเพื่อน โอ้ โอ้ยกเฉยเลยอ่ะ โอ้ อ๋อมากันแบบเร็วๆกันนะครับ โอ้ โอ้แน่นอน เพิ่งเคยมาเห็นนะ ถ้าเป็นแถวบ้านผมนี่ก็หงายท้องกินไก่นะเพื่อนๆสุดยอด เยี่ยมนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ นกนะครับนก141ยอดนะครับผม โอ้โห ผมไม่กล้าเลี้ยวนะแบบนี้ เดี๋ยวมีคว่ำนะผม สำหรับคนที่ ชำนาญแล้วนะครับเขาทำได้นะผมไม่แนะนำให้ไปทำตามนะครับเพื่อนๆอาจจะอันตรายบาดเจ็บได้นะครับ ถ้าอันนี้อย่างพี่ๆเขาชำนาญแล้วนะครับผม เขาก็เลยทำได้นะ โหดร้าย โอ้แรงจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ ก็ทำเครื่องมาจากอู่ ช่างแดงนะครับช่างแดงดีเซลนะครับผม แต่วันนี้มากันแค่4คันนะครับ ยกอีกแล้วยกอีกแล้ว โอ้ โอ้ สุดยอดนะเพื่อน ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะครับ โอ้สุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดนะครับผม ไม่ใช่ใครก็ทำได้เนี่ย เหมือนจะ <laughs> ลองทางตรงอะไรกันสักอย่างนะเพื่อนๆเอาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ มาแล้วนะครับ โอ้ โอ้มาเหมือนจะไม่เลี้ยวนะเลย โอ้ มาอย่างก็จะวิ่งชนคณะนะครับแต่เลี้ยวเฉย สุดยอดนะครับผม ผมคิดว่าจะไม่เลี้ยวนะ <laughs> โอ้ แน่นอนจริง หายอีกแล้ว <laughs> เออ สุดยอดครับ โอ้โห นกกระสยามครับ <laughs> หมาเหมือนจะไม่หยุดอ่ะ หมาเหมือนจะไม่หยุด <laughs> เลอะแล้วเลอะแล้ว
ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่ไวนะ
ไว้ดิ มา ผมจะปิดคลิปแล้ว
ยังไม่ปิดอีกอ่ะ
ปิดแล้วอันนี้
พาไปดูที่กลางกันอยู่ที่ไวป่ะ
โอ้แน่นอนนะ สามคันนะครับรู้เรื่อง ก็โอเคนะเพื่อนสำหรับ ชุดของช่างแดงนะครับได้พามาดูแล้วนะครับว่า ให้เห็นกับตานะเขายกล้อยังไงนะไม่ใช่มีแต่ว่ารถเครื่องยกล้อได้นะครับ รถไถนาเราก็ยกล้อได้นะครับผมแล้วก็ ผมว่าไม่ควรแนะนำให้ทำตามนะครับ อาจถ้าไม่ชำนาญอย่าไปยกนะครับเดี๋ยวจะหงายสองล้อกินไก่ครับนะครับผม อันนี้ก็เป็นทีมงานช่างแดงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจติดต่อจะสั่งทำก็เบอร์โทรต้นคลิปนะที่ผมให้ไว้นะครับที่ว่าไปถ่ายสติ๊กเกอร์เบอร์โทรนะเป็นของช่างแดงนะครับผม ก็โอเคนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ